พอเราถักมาถึงแถวที่2แล้วนะคะ ของสายกระเป๋าเนาะ มันจะอยู่ตรงช่วงมุมกระเป๋านะ มุมกระเป๋าจากตัวกระเป๋ากับตัวสายกระเป๋าของหลักแรกนะคะ อันนี้ ของตัวกระเป๋าหลักสุดท้ายคือตรงนี้นะ อันนี้คือหลักแรกของสายกระเป๋านะคะ เราจะรวบหลักนะ ตรงนี้จะทำให้สายกระเป๋าของเรามันไม่ย้วยเนาะ เราจะทำแบบนี้นะคะ จิ้มลงตรงหลักสุดท้ายของตัวกระเป๋านะคะ เกี่ยวไหม ดึงขึ้นแบบนี้นะคะ มันจะมีในเข็มแบบนี้นะคะ สองหลักแบบนี้นะ แล้วเราก็จะมาจิ้มลงตรงนี้เลยนะคะ ตรงตัวสายกระเป๋านะคะ ตรงนี้หลักแรกของสายกระเป๋าเนาะ เราก็เกี่ยวไหมดึงขึ้นมาเหมือนกันแบบนี้นะคะ จะมีในเข็ม3หลักนะคะ แล้วเราก็จะเกี่ยวไหมรวบ แบบนี้เลย นี่ ก็จะเป็นหลักเดียวหรือสัญลักษณ์ก็คือตัว A นะคะ แบบนี้ แล้วต่อมาเราถึงจะถัก X ไปทีละหลักเหมือนเดิม นี่แบบนี้เลย ทีละหลักแบบนี้นะคะ มันจะทำให้สายกระเป๋าของเรามันไม่ย้วย มันดูตึงนะคะ นี่แบบนี้ นี่เราจะทำแบบนี้นี่รวบหลักตรงนี้นะคะ ไปทุกมุมนะคะของสายกระเป๋านี่ พอถักมาจนถึงตรงนี้เราก็จะรวบหลักเหมือนกันนะคะ หลัก จากสายกับตัวนี้หลักสุดท้ายนี่คือสองหลักตรงนี้นะคะ เราจะรวบหลักให้เป็นหลักเดียวกัน แล้วเราก็ถัก X วนมาเรื่อยๆ จนมาถึงมุมฝั่งนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือแถวที่2นะ แถวที่2กับแถวที่3เราจะรวบหลักนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ